มื้อนี้สิมาบอกวิธีเฮ็ดขนมจีนอบแห้งและน้ำยาให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะ หลายคนก็บ่เคยเห็นนะครับ อยากลองกินลองซิมเบิ่ง เป็นขนมจีนอบแห้งสำเร็จรูปนะครับ เป็นน้ำยาแถมมา น้ำยานี้ให้ไปปรุงรสเพิ่มเติมเอาเองเด้อพี่น้อง แซ่บแบบใดก็ปรุงเข้าไปนะครับ เก็บได้นานถึงหนึ่งปีมีอย.รับรองถูกหลักอนามัยครับพี่น้องครับ
มาเริ่มกันเลยครับพี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่ข้อยเตรียมไว้ก็คือเป็นผักกับแกล้มนะครับ เอาไว้กับแกล้มเนาะ อันนี้คือเตรียมเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะมีผักต่างๆแล้วแต่จะใส่เข้าไปนะ คันบ่สะใจก็อาจจะฝานไข่ต้มใส่จักหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อความแซ่บความนัว เดี๋ยวเราไปเริ่มวิธีอ่าลวกเส้นกันเลยครับพี่น้อง ต้มน้ำให้เดือดครับ ใส่เส้นเข้าไปครับพี่น้อง
ส่วนทางด้านสีเส้นนะพี่น้องนะ สีเส้นนี่เฮ็ดมาจากธรรมชาติเลยนะครับบ่แม่นสีเคมีนะครับผม เช่น สีเขียวนี่ก็เฮ็ดมาจากใบเตยนะครับ น้ำใบเตยเนาะพี่น้องนี่สวยครับ แล้วก็สีส้มนะครับ อันนี้ก็เฮ็ดมาจากแครอทครับพี่น้อง มาจากธรรมชาติทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนทางด้านสีเหลืองก็สิเฮ็ดมาจากฟักทองหรือบักอึเฮานี่เองนะครับ ก็จะเฮ็ดเป็นสีอ่อนๆประมาณนี้เนาะ พอได้ที่แล้วนะครับพี่น้องเนาะ ก็เอาอันสวิง โอ้ สวิง <laughs> อันกระชอนนะครับ หรือหวิงอันนี้ละนะ ตักขึ้นมานะครับ แล้วก็เพื่อการอ่าหยิบจับง่ายนะครับ ก็ลวกน้ำเย็นสักนิดนึง โอ้ ลวกน้ำเย็นมาสัมผ่านน้ำเย็นสักนิดนึงนะพี่น้อง เพื่อให้การจับเส้นได้ง่ายขึ้นบ่ฮ้อนนะ เอามาพูดถึงเรื่องน้ำยาครับ นี่คือวัตถุดิบที่คอยเตรียมเอาไว้ทั้งสามแบบเลยน้ำยา มีน้ำยาปลา น้ำยากะทิ และน้ำยาไตปลานะครับ น้ำยาแรกนะครับเป็นน้ำยาปลาต้มน้ำให้เดือดครับ เทซ่องเข้าไปนะ เทผงน้ำยาปลาเข้าไปนะครับ บางคนอาจจะใส่ตีนไก่แต่ข่อยใส่น่องไก่เนาะ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็มีใบบักกูดต้นหอมนะครับ เสริมเข้าไปเพื่อความหอมนะพี่น้องนะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ครับ ถ้ามันจืดจังไดก็ใส่น้ำปลาใส่หยังเพิ่มเข้าไปเนาะ มันสิได้แซ่บขึ้น มาน้ำยาต่อไปครับเป็นน้ำยากะทิครับพี่น้อง กะทินี่ต้องมีลูกตอนแน่นอนครับ ลูกตอนลูกสิ้นครับ ใส่เข้าไปแบบนี้เลย นี่คือน้ำยากะทิครับ เพิ่มความหอมอีกนิดนึงนะครับ เป็นใบบักกูดนะ แล้วก็ต้นหอมครับ หน้าตาก็สิออกมาจังสี่ครับ อาจจะมีความเข้มข้นหน่อยนิดนึง แต่ก็อืมทานสะดวกสบายนะครับ แล้วก็มาทางน้ำยาไตปลาครับพี่น้อง น้ำยาไตปลาเทเข้าไปนะ อันนี้ตอนอันอันปลาทูนะครับ แล้วก็จะมีบักเขือ มีหน่อไม้นะครับ เอาใส่เข้าไปไตปลาเป็นสูตรของมัน หน้าตาก็สิออกมาแบบนี้ครับพี่น้องครับ แล้วก็เอามาจัดระเบียบครับตามใจมักเจ้าของเพื่อให้เบิ่งเป็นตากินเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องหน้าตาก็สิประมาณนี้ พูดถึงเรื่องน้ำยาเน้นย้ำเรื่องน้ำยานะ พี่น้องต้องไปปรุงรสเพิ่มเติมเอาเองนะ แต่ละคนแซ่บบ่คือกันนะครับคันจืดก็ใส่น้ำปลาเพิ่มปลาร้าบ่พอก็ใส่ปลาร้าเข้าไปอิหยังก็ว่าไปประมาณนี้สำหรับน้ำยาที่แถมไปให้เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดกินได้ทุกที่เป็นของฝากก็ดีเฮ็ดกินเองก็ได้เส้นนี่เฮ็ดได้หลายเมนูเด้อพี่น้องเด้อเอาไปดัดแปลงกันเอาเองนะครับสิไปตำบักหุ่งแน่ไปย่ำแน่ก็ว่ากันไปครับ สนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ เฟซบุ๊ค บุญมาพาจ๊วดมวลกุบเด้อพี่น้อง หรือโทร ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด ใครสนใจรับไปจำหน่าย เรามีราคาส่งให้ โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยครับพี่น้อง จัดส่งให้ทั่วประเทศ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 